ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ สิบสอง พฤษภาคม วันนี้เสียงไม่มีเสียงแห้ง ใช้เสียงมา สาม วันนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด รับลูกค้าตก สิบ สิบ กว่ารายนะครับ ไม่ไหวเสียงหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะ วันนี้มารับลูกค้าอยู่ที่ลพบุรีนะครับ โอ้โห ธรรมชาติล้วนๆ นี่นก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 เต็มเลย วันนี้ผมจะมารับลูกค้าแปลงนี้นะครับ เป็น สวนน้ำธรรมชาตินะครับ มีบ้านคนอยู่ข้างในนี่แหละนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ แปลงนี้ห่างจากอำเภอเมืองแค่ประมาณสัก สามสี่ กิโลเอง ตัวจังหวัดลพบุรีเลยนะ มีเพื่อนบ้านมีอะไรพึบพับเลย ข้างในมีบ่อน้ำมีบ่อตกปลา เนี่ย นะครับ มีต้นมะพร้าว อันนี้คือทางเข้านะ ทางเข้าเฉยๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ สิบสอง พฤษภาคมผมจะปิดแปลงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ปิดไม่ได้ก็ไม่มีปัญหา ปิดการขายก็ขายได้ตอนทุกวันนั่นแหละครับ นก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  เนี่ยธรรมชาติล้วนๆนะครับ หน้าที่ของผมคือ สร้างตัวเปรียบเทียบให้กับลูกค้า ไม่ใช่การขายนะครับ เป็นการหาสิ่งที่ให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบ พึงพอใจสูงสุด นะครับ อ่ะเนี่ยครับ ข้างในไปก็เป็นสวนน้ำ โอ้กระแตแต่แวด อันนี้จะเป็นโรงเรียนใหญ่นะฮะ โรงเรียนใหญ่เลยนะครับ หลังคาแดงๆไม่ใช่วัดนะฮะ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนวินิตศึกษานะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งที่สองนะครับ ของลพบุรี หลายๆท่านคงรู้จักนะ อ่า โอ้เยอะมาก นกกระแตแต้แวด เนี่ย ทางเข้าจะเป็นสวนมะพร้าว โอ้เยอะมากครับ มาแล้วนกกระแตแต้แวด ส่วนใหญ่เป็นพันธมิตรผมนะครับ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม เข้าไปเป็นบ่อตกปลา แต่เดี๋ยวผมค่อยเข้าไป ใครสนใจแปลงนี้ ติดต่อขอชมคลิปได้นะครับ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างในนะครับ อยู่พื้นที่สามไร่นะครับ สามไร่ลพบุรี อ่ะ มันจะตีผมไหมเนี่ย เน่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 เป็นนกหวงถิ่นอีกนกหนึ่งนะ กระแตแต้แวด นะครับ เป็นนกประจำตัวด้วยอะ <laughs> ไปไหนเจอตลอดนะครับ ในฤดูร้อน ในฤดูฝน นี่ดุนะครับ เอาง่ายๆเลย มีหมาเฝ้าบ้านอยู่เนี่ย หมายังไม่ออกมาเห่าผมสักแกะหนึ่งนะครับ แต่ไอ้กระแตแต้แวด เนี่ย เห็นไหม ร้องไล่ร้องเรียกเจ้าของ วันนี้เจ้าของไม่อยู่ครับ ให้ผมมารับลูกค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็รออยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวออกไปรับข้างหน้าหรือออกไปรับตรงโรงเรียนนะครับ แปลงนี้สามไร่สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ สวยครับ ใครสนใจ แอดไลน์ผมนะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เอาใหม่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งคลิปเต็มให้ชมนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนหนึ่งเสียงผมไม่ค่อยมีด้วยไม่สบาย หลายฟังหลายท่านที่เป็น เอฟ ซี คงรู้ว่าเสียงผมไม่ใช่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่อยากร้องแข่งกับนก เนี่ย ร้องล่างเลยฮะ มันออกไข่ที่พื้นนะครับ กระแตแต้แวด เนี่ยดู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  เห็นไหม จะวิ่งมากัดผมแล้วไม่รู้ <laughs> ดุยิ่งกว่าหมาอีก อ่ะโอเคขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมรับลูกค้าก่อน เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลให้ดูเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ